สวัสดีครับ พี่น้องป้องปายสู่ผู้สู่คน มื้อนี้มาพ้อกับบ่าวศรีเช่นเคย มื้อนี้ได้เมนูมาม่าเผ็ดพี่น้อง โอ้ อันนี้มีนักเก็ตไก่ มีไข่ดาว มียำสาหร่าย แล้วก็มีสาหร่ายโรยพี่น้อง โอ้ ก็ขอโทษขออภัยพี่น้องหลายๆเด้อพี่น้อง คลิปนี้บ่ได้กดไมค์แล้วพี่น้อง หรือไมค์พังก็บ่รู้เด้อพี่น้อง โอ้ ขอโทษขออภัยพี่น้องหลายๆ ก็เลยได้มาพากย์เอามาแซ่บๆกันพี่น้อง อันนี้สิเป็นมาม่าเผ็ด บ่รู้ว่าเป็นของจีนหรือเป็นของเกาหลีเด้อพี่น้อง อันนี้สิเป็นรสชาติที่แซ่บคัก บ่เผ็ดหลาย อันนี้บ่าวศรีลวกไว้ให้มันแห้งจักหน่อยเด้อพี่น้อง แบบบ่ได้แบบลวกแบบมีน้ำน้ำ เอาน้ำใส่จักหน่อยมันเลยแห้งพี่น้อง ก็ฝากพี่น้องจักหน่อยเด้อ ฝากพี่น้องกดไลค์ กด Subscribe กดติดตามเป็นกำลังใจให้บ่าวศรีนะครับ ก็ขอบคุณพี่ขอบคุณน้องที่คอยเติมแรงใจให้บ่าวศรีอยู่ตลอดมา มามาพี่น้องมาแซ่บๆกัน บ่ต้องเว้าหลายยายห่างดอก อู้ คำนี่ครับพี่น้อง คำบักใหญ่เลย กินเข้าไปคำแรกนี่รู้สึกได้เลยว่ามีความเผ็ด เผ็ดแต่ว่าบ่ได้เผ็ดแรงอะพี่น้อง เผ็ดแบบหอมหอม หอมบักพริก หอมนี่จักหน่อยพี่น้อง ถ้าบางบางเจ้ามันสิเป็นเผ็ดแบบโดดๆ เผ็ดไปเลยมันก็สิบ่ค่อยแซ่บปานใดเด้อพี่น้อง ก็เอาแบบเผ็ดพอดีเด้อพี่น้อง อู้ อันนี้ไข่ดาว บ่าวศรีลืมแวะให้พี่น้องเบิ่งว่ามันมีความเยิ้มส่ำใดเนาะพี่น้อง อันนี้บ่าวศรีก็โคเล่โคเล่ใส่กันเลย โอ้โห หิวข้าวพี่น้อง หิวข้าว ยามมื้อแลงเลิกงานมาก็เลยมาถ่าย โอ้ คำใหญ่ๆพี่น้อง กินบ่าวศรีว่ากินกับยำสาหร่ายนี่แซ่บเด้อพี่น้อง ไปกินเอาสาหร่ายใส่นำ โอ้ ปากชมพูอ่องต่อง ขยับไมค์จักหน่อย ขยับไมค์อย่างดีพี่น้อง แต่ว่าไมค์บ่ดัง โอ้ ขอโทษขออภัยพี่น้องหลายๆ มีนักเก็ตไว้ถ้ากินแก้เผ็ดพร้อมพี่น้อง อันนี้สิเป็นยำสาหร่ายเด้อพี่น้องยำสาหร่าย อันนี้ก็แซ่บคือกัน บ่าวศรีก็เคยเพิ่งเคยกินกับมาม่าพี่น้อง ยำสาหร่าย เหนียวใส่เข้าไปเลยแล้วก็ อู้ เบิ่งพี่น้อง กัดเข้าไป อู้ คำใหญ่ๆ โอ้ ครับพี่น้อง แซ่บเด้พี่น้อง มีสาหร่ายมีความแบบหวานๆจักหน่อย หอมหอม หอมบักพริกเข้ากัน อู้ แต่ว่าบ่าวศรีว่ากินกับสาหร่ายนี่ ยำสาหร่ายนี่คือสุดยอดพี่น้อง เป็นทีเด็ดเลย ทีเด็ดเลยก็ว่าได้ นี่เทิงกินเทิงเว้าพี่น้อง อธิบายให้พี่น้องฟังอย่างดีว่าเป็นจั่งใด รสชาติจั่งใด กินแบบใดมันแซ่บ โอ้ แต่บ่มีเสียงพี่น้อง เสียใจครับพี่น้อง บ่าวศรีถ่ายจนแล้ว ว่าสิมาตัด เพิ่งรู้ว่ามันบ่มีเสียงพี่น้อง โอ้ นี่สิเป็นนักเก็ตเด้อพี่น้อง เอาไว้ถ้ากินแก้เผ็ดพี่น้อง นึกว่ามันสิเผ็ดหลาย แต่มันก็บ่เผ็ดปานใด ก็พอกินได้พี่น้อง ถ้าคนบ่มักเผ็ดก็กินได้คือกัน เพราะมันบ่เผ็ดขนาดนั้น ก็กลางกลางเนาะพี่น้อง มีจานรองพร้อม เอาจานมารอง อื้อ สิกินคำใหญ่ๆพี่น้องเบิ่งเนาะพี่น้อง ตูมเข้าไปเลย โอ้ เข้าท่าปานเรือพี่น้อง สุดยอดเลย ถ้าใครสนใจก็ลองไปสั่งมากินได้เด้อพี่น้อง เป็นแอปตัวที แอปแอปหนึ่ง คนเล่นหลายหลายแอปนี้ บ่าวศรีก็ไปหาเมนูจากแอปนี้ล่ะพี่น้อง เห็นเขาเจ้ากินเมนูใดเป็นตาแซ่บก็อยากมาเฮ็ดให้พี่น้องเบิ่ง ก็ไปลอกเลียนแบบครับ ก็บ่ได้ไปลอกเลียนแบบดอก เบิ่งเป็นแนวทางก็มาเฮ็ดให้พี่น้องเบิ่งในช่องบ่าวศรีกินเแซ่บเด้อพี่น้อง โอ้ มามาแซ่บๆนำกัน ก็กินไปนำเทิงกินเทิงเว้าล่ะพี่น้อง เว้านัวหัวม่วนกันเนาะ ไปพ้ออิหยังมาจั่งใดมาก็แต่ละมื้อก็เว้านัวหัวม่วนกัน พอได้กินข้าวแซ่บ โอ้ แต่ว่าแซ่บเดะพี่น้อง เข้าท่าเข้าท่า บ่าวศรีมักมัก มาม่าเผ็ดกินกับผักจักหน่อย ผักสลัดพี่น้อง ผักสลัดหรือผักกรอบ ผักสลัดแก้วหรือเปล่าบ่าวศรีก็บ่รู้จัก นี่พี่น้อง อู้ ใส่กินเป็นเรือ อู้ นึกว่าเรือพี่น้อง ใส่เข้าไปเลย กินกับผักก็แซ่บกันกรอบกรอบ อื้อ คักคักคัก สุดยอดสุดยอดบ่าวศรีว่า โอ้ย คักขนาดบ่าวศรีว่านี่ อื้อ มาแซ่บแซ่บนำกันเด้อพี่น้อง มามา โอ้ เริ่มหุบห่าแล้วพี่น้อง กินไปกินมาก็เผ็ดอยู่ เผ็ดเอาเรื่องอยู่ ก็บ่เผ็ดปานใด กินนักเก็ตไปนำพี่น้อง กินไปนำเว้าไปนำ นักเก็ตบ่าวศรีซื้อมาทอดเองพี่น้อง ซื้อมาเป็น เป็น เป็นห่อ แล้วก็เอามาใส่หม้อทอดไร้น้ำมันพี่น้อง กิน โอ้ แซ่บ สุดยอดเลย นี่ใส่กับสาหร่ายนี่ มันมีไข่เหลืองพี่น้อง ทอดไข่ดาวแบบไข่ดาวน้ำแหมพี่น้อง แล้วก็เฮ็ดไข่เหลืองมันแตกแตกเยิ้มเยิ้มคลุกกับมาม่าเผ็ด โอ้ เข้าท่าเลย มันมีความหวานหวานของ ของไข่แหม ไข่ดาวแหมพี่น้อง หอมคัก นี่กินกับสาหร่ายพี่น้อง เอาใส่จั่งซี้เลย นี่ โอ้ แซ่บแซ่บแซ่บ บ่าวศรีซื้อมาน้อยโพดพี่น้อง มันก็เลยเบิดเร็ว มันก็เลยบ่ได้จั่งปานใดพี่น้อง อันนี้บ่าวศรีลวกมาม่าเผ็ดประมาณสองห่อเด้อพี่น้อง บ่าวศรีซื้อแพ็กมาแพ็กละ แพ็กหนึ่งอะมีห้าห่อ แพ็กละเก้าสิบห้าบาทพี่น้อง ก็บ่แพงปานใด ก็ถูกละห่อเกือบละยี่สิบ เกือบสิบกว่าบาท เกือบยี่สิบบาท ก็พอได้กินนะพี่น้อง ก็บ่ได้แพงหลาย ก็เราก็กินได้ ซื้อมาก็เอาแบ่งให้หมู่ แจกคนอยู่แล็บ เหลือมาสามห่อพี่น้อง เอาไปเอาให้หมู่ให้อ้ายไปสองห่อหนึ่งคนละห่อ ก็เอามากินพี่น้อง โอ้ แซ่บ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  คัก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  คักขนาด เข้าท่าปานเรือคือเก่าล่ะพี่น้อง พ้อกับบ่าวศรี บ่าวศรีกินหยังก็แซ่บพี่น้อง นี่ อื้อ อยากกินคำใหญ่ใหญ่พี่น้อง นี่ให้พี่น้องเบิ่ง โอ้ คำนี้เพื่อ เอฟ ซี ทุกคนพี่น้อง ไป อูม อ่ำ ผมว่าบ่าวศรี ผมว่าคนเห็นบ่าวศรีกินก็ต้องมีน้ำลายแตกแน่ล่ะพี่น้อง บ่าวศรีกินเป็นตาแซ่บปานนี้ โอ้ย บ่ได้ญ้องเจ้าของเดะพี่น้อง <laughs> แต่ก็กินให้พี่น้องเบิ่งก็กินเห็นเป็นที่แซ่บที่สุดล่ะพี่น้อง เพื่ออยากให้พี่น้องน้ำลายไหล เพื่ออยากให้น้อง อยากให้พี่น้องหิวนำเนาะ ถ้ากินแล้วบ่อยากให้พี่น้องหิวนำมันก็บ่เป็นตากิน ก็เลยอยากให้กินให้พี่น้องหิวนำ มันจั่งสิได้แซ่บแซ่บนำกัน กินแล้วน้ำลายไหล กินแล้วอยากให้พี่น้องไปเฮ็ดกินตามจั่งซี้ ถ้ากินแล้วจะเฮ็ดให้พี่น้องหิวข้าว บ่าวศรีก็สิดีใจเดะพี่น้อง บ่าวเห็นพี่น้องเบิ่งบ่าวศรีแล้วหิวข้าวกินเป็นตาแซ่บจั่งซี้แหมพี่น้อง ก็อยากให้พี่น้องหิวนำ โอ้ คักคัก สองห่อพอดีอิ่มเด้อพี่น้อง อย่ากินหลาย ถ้ากินหลายมัน มันสิกินบ่เบิด มันต้องหาแนวมากินให้มันคู่กันจักหน่อย ใส่ผักใส่นั่นใส่นี่ เครื่องเคียงหลายหลายพี่น้อง บ่าวศรีบ่ได้ซื้อไส้กรอกมา ถ้าซื้อไส้กรอกมานี่สิแซ่บกว่านี้อยู่พี่น้อง มันสิมีของเครื่องเคียงหลาย แซ่บแซ่บ บัดนี้บ่าวศรีสิห่อเด้อพี่น้องนี่ กินนึกว่าเรือพี่น้อง ใส่ทุกอย่างเข้าไป ใส่สาหร่ายเข้าไป ใส่ไข่ดาวเข้าไป ใส่มาม่าเผ็ดเข้าไป ไปเลยพี่น้องคำนี้ อู้ คำตาเหลือกพี่น้อง อืม บ่ค่อยเผ็ดปานใดดอก แต่มีเหื่อออกมาพี่น้อง <coughs> เหงื่อเริ่มไหลแล้วพี่น้อง โอ้ย คักๆ ถ้าบ่าวศรีแซ่บบ่าวศรีตอดตอดเงาคือจั่งกะปอมพี่น้อง ตอดเงางอบๆ อืม ใส่นักเก็ตเข้าไป เอิ่ม อร่อย <laughs> ของแท้พี่น้อง สุดยอดเลย เรื่องวุ่นๆของวัยรุ่นร้อยโลพี่น้อง โอ้ย ก่อนมาถ่ายคลิปน้ำหนักประมาณบ่พอร้อยดอกประมาณแปดสิบนิดๆพี่น้อง ทุกมื้อนี้บ่ร้อยโลแล้วพี่น้อง โอ้ กินแซ่บ กินดีอยู่ดี กินแซ่บพี่น้อง เฮ็ดคลิปให้พี่น้องเบิ่ง โอ้ แต่ว่าสิไปออกกำลังกายก็บ่ได้ออกจักเทื่อพี่น้อง เลิกงานมาบางมื้อก็เฮ็ดโอ บางมื้อก็เลิกดึกแล้วพี่น้อง บ่ได้แล่นออกกำลังกายให้พี่น้องเบิ่งเลย กินอย่างเดียวพี่น้อง กินแล้วก็นอน โอ้ อืม กินเข้าไปพี่น้อง แนวใดมันแซ่บก็กินเนาะ แม่บ่าวศรีบอกว่าอยากหยังก็กินพี่น้อง ซื้อกินโลดบ่ต้องแพงไว้ดอกเงินแม่บ่าวศรีว่า ก็เลยกินอย่างเดียวพี่น้อง ถ่ายคลิปให้พี่น้องเบิ่งนำ พี่น้องพี่น้องสิได้น้ำลายไหลอยากกินนำกันนะพี่น้อง กินเข้าไปแนวใดมีความสุขพี่น้อง เก็บเงินแพงเงินไว้ก็ก็พอปานนั้นล่ะพี่น้อง อยากหยังก็ซื้อกินนำ อืม ส่ายหัวเลยพี่น้อง คำใหญ่ๆคำใหญ่ๆพี่นี่คำนี้ โอ้ย เอิ้มเข้าไปพี่น้อง แซ่บขนาด สุดยอดเลย นี่นี่พี่น้องเบิ่งเบิ่งคำนี้คำนี้ อืม บ่าวศรีเก็บนักเก็ตไว้กินสุดท้ายพี่น้อง ย้านมันเผ็ด ก็เลยต้องเก็บไว้กินสุดท้ายนะ <laughs> นี่จักเว้าหยังเด้อพี่น้องอ่านปากเอาเด้อบ่าวศรีก็บ่รู้จำบ่ได้คือกันว่าพี่ว่าเจ้าของเว้าอิหยังเด้อพี่น้องก็อ่านปากเอา อันสิเป็นซ้ายมือพี่น้องสิเป็นปลาทองเด้อพี่น้องเลี้ยงปลาทองไว้สี่ตัว มื้อนี้พี่น้องกำลังลอยเล่นอยู่ โอ้ย เกลี่ยอาหารนี่กินดีครับพี่น้องกินหลายคัก เกลี่ยเท่าใดก็บ่อิ่มให้เท่าใดก็บ่อิ่มพี่น้อง โอ้ คักๆๆๆหลายมาเด้อพี่น้องได้เบิ่งปลาลอยไปนำ เอาต้นไม้ใส่ให้ก็กัดกินเบิดพี่น้อง โอ้ มันหิวข้าวหรือจั่งใดก็บ่รู้ อันนี้บ่าวศรีขออนุญาตกินน้ำจักหน่อยเด้อพี่น้อง โอ้ เผ็ดจักหน่อย แต่ก็บ่เผ็ดหลายกินน้ำ อืม บ่าวศรีผมยาวแล้วว่าสิไปตัดผมก็บ่ทันได้ไปตัดผมเลยพี่น้อง หาเวลาไปตัดผมหล่อหล่อมาถ่ายคลิปให้พี่น้องเบิ่ง มันจั่งสิได้เป็นตาเบิ่งเด้อพี่น้อง อันนี้เฮ็ดปึกซึกอยู่ โอ้ พี่น้อง มื้อนี้ก็ขอบ่าวศรีคงสิขอตัวลาไปก่อนเด้อครับ สวัสดีครับ